น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในช่วงของพลังงานทางเลือกนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นเก่าญี่ปุ่นอีกนะครับ เก่าญี่ปุ่นเป็น Shimano Bantam นะครับ เอ็กซ์ ที สิบ นะครับ ตัวนี้เปิดแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมอ๋อไม่ได้มีแค่ไดว่านะ Shimano ก็ทำได้นะครับอ่าไม่รู้ว่าเปิดไว้ทำไม ไม่รู้ว่าจะทำทำไมนะฮะนะก็เฟี้ยวๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามันใช้งานได้แหละ ดูดิตัวเกียร์ทำงานปกตินะครับ แต่แค่ว่าเราขายเป็นอะไหล่นะ เพราะว่าน็อต body มันหายไป เห็นไหมครับขี้เกียจไปตามหานะครับน็อต body มันหายก็ขายเป็นอะไหล่เลยแล้วกันในราคา ห้าร้อย บาทแค่นั้นนะครับ แล้วก็มีตัว Japan นะ Made in Japan นะนะครับ ระบบหน่วงปกตินะครับ นี่เป็นแม่เหล็กเสียงปกติ เปิดหน้ารอก ตัวนี้เป็นลูกปืนกัน เอ้ยยังเป็นนกกระจอกอยู่หน่อยอ่ายังเป็นแบบคอสับอยู่ไม่ใช่ลูกปืนกันตีกลับนะครับ นะปรับคอนก้านเบรกนะครับ ปกตินะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเบรกอยู่ป่ะเนาะเบรกไม่อยู่อ่ะใช่ มันต้องถอดดูอะไม่แน่ใจว่าแหวนรองมันหายไปด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ได้ถอดดูนะนะครับ ถ้าใครสนใจนะก็เนี่ยครับห้าร้อยบาทรวมส่งครับตัวนี้เอาไปทำเป็นอะไหล่นะ หรือใครมีรอกอะไหล่พวกนี้อยู่แล้วก็เก็บไปทำด้วยกันได้นะครับห้าร้อยแค่นั้นครับผม